ฮัลโหลฮัลโหล ตอนนี้ วันนี้วันสุดท้ายในสิงคโปร์แล้ว กำลังจะเดินไปออเชิร์ดเหมือนเดิม ก็เดี๋ยวออเชิร์ดเสร็จแล้ว เราก็จะไปบูกิส ไอช้อปปิ้ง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 ใช่ไหม ใช่ไหม ฮะ เออเออใช่ไหม
อ่ะแล้ว
อีเมย นี่อีเจวอกสองโต เดี๋ยวเราจะมีอีกสองคน อ่ะ
นี่ค่ะ อุ้ยค่ะนี่ค่ะขาวไปค่ะ
โอ้ หัวสดมากอะมึง ก็ถ้า เดี๋ยวถึงไทยแล้วเราค่อย คุยกันอีกทีหนึ่งไปแล้วบ๊ายบาย
เรียนการแสดงมาบ้างเนี่ย
ทำไมคะ
แข็งเชียร์
อะไรแข็ง อ้าวก็ไม่เนี่ยค่ะเอาแบบนี้เหรออย่างเงี้ยแอะจริงๆใช่ไหม